กระแตอาร์สยามได้ฤกษ์อัพไซส์อึ๋ม ทำแล้วรวยๆปังๆ นักร้องสาวสุดเซ็กซี่กระแตนิภาภรณ์ หรือที่รู้จักกันในนามกระแตอาร์สยาม หลังจากโดนเมาท์ถึงซิลิโคนหน้าอกเน่า จนต้องไปเอาออก เธอก็ได้ออกมาเผยถึงความเป็นจริงว่าที่แท้ไม่ได้ทำหน้าอกมา เป็นหน้าอกแท้แม่ให้มา แต่ที่ต้องผ่าเนื้อทิ้งนั้น คือเป็นฝีและติดเชื้อจนลุกลามเท่านั้นเองจ้า ล่าสุดเธอโพสต์ภาพผ่านไอจีอยู่ในชุดคนไข้พร้อมเผยว่าได้ฤกษ์อัพไซส์หน้าอกแล้ว ได้พักช่วงโควิดพอดี นอนพักยาวๆเลยครับ แฮชแท็กทำแล้วรวย แฮชแท็กทำแล้วปัง ที่นี่เลิศกว่าตรงที่คุณหมอมีซินแสมือหนึ่งคอยดูฤกษ์เช็คดวงก่อนทำเพื่อความปังขั้นสุด ขอบพระคุณอาจารย์พ่อมากๆครับ ที่ใจดีและน่ารักกับลูกลิงคนนี้ตลอดเลย คุณหมอมือเบาสุดๆ ตื่นแล้วยิ้มแฉ่ง ถ้าเรื่องความสวยต้องยกให้คุณหมอสมศักดิ์เท่านั้น ที่หนึ่งในใจรักที่สุดเลย เซิร์ชในเน็ตว่าคลินิกดอกเตอร์สมศักดิ์รัชดา ซอย ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ คุณหมอเก่งที่สุดเลย แฮชแท็กเดี๋ยวมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะ